สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องความลับของวินัย เรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกครูทั้งโรงเรียนเกลียด และชอบทำพฤติกรรมประหลาด โดยการเดินเข้าไปในป่าคนเดียวอยู่บ่อยๆ มีเพียงแค่ครูประจำชั้นของเขาเท่านั้น ที่คอยตามสืบว่านักเรียนหนุ่มคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ และมีอะไรซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้กันแน่ จนวันหนึ่งที่ครูประจำชั้นเดินตามเข้าไปในป่า และได้รู้ความจริงเข้าทำให้ตัวเธอเองเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด นักเรียนหนุ่มคนนี้ทำอะไรให้ครูทั้งโรงเรียนเกลียด และในป่าที่ชอบเข้าไปมันมีอะไรอยู่กันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน ก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากๆ แค่แอดไลน์มาที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกนจาก คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทางดักดัก Premium มีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท ดัก พี เอ็ม เริ่มเรื่องกันที่นักเรียนหนุ่มคนนี้เขาชื่อว่าวินัย เป็นหนุ่มแสบประจำโรงเรียนที่คนทั้งโรงเรียนรัก แต่ครูทุกคนพากันเกลียด เขาเดินเข้าป่ามาคนเดียวเพียงลำพัง พร้อมกับใบหน้าที่ดูแปลกๆ ขอบตาดำเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน และเขาก็มักจะชอบเดินเข้าป่าแบบนี้เป็นประจำ ตัดมาที่ห้องเรียน ครูสาวคนนี้เป็นครูประจำชั้นของวินัย ชื่อว่าครูลักษณ์ เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ได้ไม่นาน ในระหว่างที่ครูกำลังเช็คชื่ออยู่นั้น พอมาถึงชื่อของวินัย ปรากฏว่าไม่มีใครตอบรับ เพราะวันนี้วินัยขาดเรียนอีกแล้ว ครูลักษณ์ที่เห็นวินัยขาดเรียนบ่อยเข้า โดยความสงสัยเธอก็เลยสะกดรอยตามวินัยไป และพบว่าวินัยจะชอบแอบเข้ามาในป่าแห่งนี้คนเดียวอยู่บ่อยๆ ในระหว่างที่ครูลักษณ์ยืนอยู่ข้างหน้าทางเข้า เธอก็นึกถึงคำพูดของครูในโรงเรียนหลายๆคน เตือนเธอเรื่องวินัยว่าเป็นเด็กที่เกินเยียวยา ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว แถมยังบอกให้ครูลักษณ์เลิกยุ่งกับวินัยอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นครูลักษณ์ก็เหมือนจะไม่ฟังที่ครูคนอื่นเตือนมาเลย เพราะเธอตั้งใจว่าจะช่วยเหลือเด็กนักเรียนประจำชั้นของเธอทุกคน หลังจากคิดดีแล้ว เธอก็ตัดสินใจเดินตามวินัยเข้าไปในป่า ภาพย้อนกลับมาในวันที่ครูลักษณ์เรียกวินัยเข้ามาคุยในห้องสองคน พร้อมกับบอกว่าครูทุกคนลงความเห็นกัน ว่าจะไล่วินัยออกจากโรงเรียนมีเพียงครูลักษณ์คนเดียวเท่านั้นที่ยังเชื่อมั่นในตัววินัยอยู่ แต่วินัยก็บอกกับครูว่าไม่มีสิทธิ์มาไล่ตัวเขาออก เพราะตัวเขามาจากการเลือกตั้ง ภาพตัดมาวันที่ประกาศผลเลือกตั้งประธานนักเรียน ซึ่งตัววินัยเองก็เป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานนักเรียนด้วย และคนที่ได้ตำแหน่งนี้ไปก็คือวินัยนั่นเอง พอนักเรียนทุกคนเชียร์เขา ปรบมือดีใจกันอย่างล้นหลาม ดูเหมือนว่าจะรักเขามากหลังจากนั้นครูก็ให้วินัยมาพูดกล่าวอะไรสักหน่อยในหน้าชั้นเรียน วินัยบอกกับทุกคนว่าเขาจะพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวไปข้างหน้า หลังเลิกเรียนของทุกวันเขาจะให้นักเรียนมารวมตัวกันอ่านหนังสือแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดมันคนละอย่างกันเลยเพราะจุดประสงค์ที่ให้นักเรียนมารวมตัวอ่านหนังสือกันมันคือการที่เอาหนังสือมากรีดเป็นช่องสี่เหลี่ยมเพื่อแอบยาไว้ข้างในนั่นเองภาพตัดกลับมาปัจจุบันวินัยบอกกับครูลักษณ์ว่าถ้าจะไล่เขาออกก็ให้ไปหาหลักฐานมาว่าเขาทำอะไรผิดไม่งั้นเขาจะไม่ยอมออกพูดจบวินัยก็เดินกลับบ้านไป ตอนค่ำครูลักษณ์แอบมาดูวินัยที่บ้านและภาพที่เธอเห็นก็คือวินัยเหมือนไม่ใช่คนเดียวกับที่โรงเรียนเลยเขาอาศัยอยู่กับน้องสาวและลุงขี้เมาตอนอยู่บ้านเขาเป็นพี่ชายที่แสนอบอุ่นนั่งเล่นทำกับข้าวขายของกับน้องระหว่างนั้นเองน้องสาววินัยก็ถามวินัยว่าที่ชาวบ้านพูดกันว่าแม่ทิ้งเราไปเพราะบ้านเราไม่มีข้าวกินใช่ไหมวินัยที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสะอึกพร้อมกับตอบไปว่าไม่จริงหรอกแม่ไปทำงานที่ไกลๆเขากำลังเก็บตังค์ตั้งใจทำงานอยู่ถ้าเขาเก็บตังค์ได้ครบแล้วเขาจะพาไปตามหาแม่เองแถมยังบอกอีกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวเขาจะออกไปซื้อเค้กให้น้องสาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆกระโดดกอดวินัยเต็มแรงเลยทางฝั่งของครูรักที่แอบมองอยู่ก็ยิ้มไม่หุบกับความน่ารักของพี่ชายและน้องสาวคู่นี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องที่ครูสงสัยอยู่ดีว่าวินัยกำลังทำงานอะไรกันแน่พอวินัยเดินออกไปครูก็รีบเข้าไปถามลุงทันทีว่าวินัยทำงานอะไรลุงก็บอกกับครูว่าคงรับจ้างทำอะไรสักอย่างเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวนี่แหละวินัยเป็นเด็กขยันมากสู้เพื่อครอบครัวตัวเองและภาพก็ตัดกลับมาตอนต้นเรื่องที่ครูรักกำลังเดินตามวินัยเข้าไปในป่าเพื่อหาความจริงว่าวินัยเข้ามาทำอะไรในป่านี้บ่อยๆและภาพที่เธอเห็นก็ต้องทำเอาถึงกับสตันไปเลยพอวินัยกำลังอยู่กับพวกโจรป่าเต็มไปหมดเธอเลยตะโกนเรียกวินัยแต่พอวินัยหันมาเห็นครูโดยความตกใจก็รีบวิ่งหนีเตลิดหายไปพวกโจรป่าที่เห็นครูเข้าก็ปล่อยเอาไว้ไม่ได้เตรียมจะจัดการครูทิ้งซะตัดมาที่โรงพยาบาลครูลักษณ์ถูกหามมาส่งด้วยสภาพที่สะบักสะบอมไปหมดแต่โชคดีที่ไม่ถึงชีวิตและเธอก็พ้นขีดอันตรายแล้วหมอบอกกับครูว่าให้นอนรอดูอาการที่โรงพยาบาลไปก่อนยังไม่ให้กลับหลังจากที่ครูลักษณ์นอนอยู่คนเดียวเธอก็ร้องไห้เสียใจออกมาเธอกำลังท้องอยู่กลัวว่าลูกในท้องจะเป็นอันตรายไประหว่างนั้นเองวินัยก็ยืนแอบฟังด้วยที่หน้าประตูพร้อมกับความรู้สึกผิดเต็มหัวไปหมดตัดมาที่ตอนค่ำวินัยเดินกลับบ้านมาแบบซึมๆขณะนั้นเองก็เห็นน้องสาวของตัวเองกำลังนั่งเล่นขายของปกติเหมือนทุกวันแต่เขาดันสังเกตเห็นอะไรแปลกๆซึ่งมันก็คือยาที่เขาซ่อนเอาไว้น้องเอามาเล่นและก็ตักเข้าไปในปากของตุ๊กตา วินัยที่เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจเลิกใช้ยาแบบเด็ดขาด โดยการขังตัวเองไว้ในห้องคนเดียวเป็นเวลาเจ็ดวัน ในระหว่างเจ็ดวันนั้นเขาทรมานมากๆ เพราะว่าทั้งอ้วกทั้งตัวร้อน กระสับกระส่ายตัวสั่นไปหมด จนครบกำหนดเจ็ดวัน มาทางด้านครูลักษณ์ที่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล ตอนนี้เธอก็ได้รับข่าวดีว่าลูกในท้องปลอดภัยดีแล้ว และหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้ แทนที่เธอจะพักต่อแต่กลับมาสอนเด็กๆที่โรงเรียนซะงั้น วันนี้เองที่วินัยเลิกขังตัวเองและกลับมาเรียนตามปกติ พร้อมกับเข้าไปขอโทษครูลักษณ์ ซึ่งครูลักษณ์ก็บอกว่าไม่เป็นอะไร เธอภูมิใจในสิ่งที่วินัยทำแล้ว เหลือแค่วินัยที่ต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง ความหมายของครูก็คือให้ไปแจ้งจับพวกโจรป่านั่นเอง หลังจากที่ครูเดินออกไป วินัยก็นั่งคิดอยู่คนเดียว ว่าจะเอายังไงต่อดี จะทำดีไหม จนสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง โดยการไปให้ข้อมูลกับตำรวจ ตัดมาทางฝั่งโจรป่า พวกมันกำลังนั่งเล่นกันอย่างสบายใจ ทันใดนั้นเองทหารก็บุกเข้ามาเป็นกองร้อย พร้อมกับจับพวกโจรป่าไปจนหมด มาทางฝั่งของคู่รักที่กำลังเช็คชื่อนักเรียนอยู่ พอมาถึงชื่อวินัยก็ไม่มีเสียงตอบรับอีกแล้ว แถมไม่ได้มาเรียนอีกด้วย แต่เหมือนครูลักษณ์จะรู้ดีว่าวินัยหายไปไหน พร้อมกับอมยิ้มเล็กๆ และเรียกชื่อนักเรียนคนต่อไป และที่วินัยหายไปก็เพราะเขาไปแจ้งความกับตำรวจนั่นเองจบลงไปแล้วสำหรับความลับของวินัย เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย